สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรา ต้นข้าวสุปรียาสำหรับเมื่อวานนะครับ หรือเมื่อเอ่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ น้องมีงานนะครับถึงสามงานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาที่งานแรกนะครับ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นมินิคอนเสิร์ตโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรีณ ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนตำเอ่อส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ สิบแปดนาฬิกางานส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีณลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่งหน้า เอ่อ เค เอฟ ซี โรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห น้องมีงานสองงานแรกก็ เอ่อ นะครับ อยู่ในตัวจังหวัดนะ แต่น้องมีงานปิดอีกนะครับ งานที่สามนะครับ อ่า หลังจากน้องหาย เรียกได้ว่าหยุดไปสองวันนะนะครับ หลายๆคนก็คงจะคิดถึงนะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่เราไม่ได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆของน้องต้นข้าว โอ้โห นะครับ หลายวันกันเลยทีเดียวนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คงจะคิดถึงกันมากๆแน่นอนนะครับ รวมถึงตัวแอดก็เช่นกันนะครับ โอ้โห นะ มางานแรกก็งานที่อบจ.จังหวัดนะครับ ก็เรียกว่าน้องก็มีงานแสดงช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่ก็เหมือนมีการ เอ่อ เลทเวลาไปนิดนึงนะครับ น้องก็ขึ้นเกือบเกือบห้าโมงเย็นเลยนะ สำหรับ เอ่อ งานที่ อบจ.นะนะครับ ก็น้องมาขึ้น เอ่อ ร้องนะ ก็งานนี้ก็จะมีเหมือนจะมีอาจารย์ จตุพลด้วยนะนะครับ มาพูดคุยนะ มาทอล์กโชว์หรืออะไรสักอย่างนะนะครับ ก็บัตรราคารู้สึกจะเป็นราคา หนึ่งพัน บาทนะนะครับ สำหรับผู้ที่เข้าชมงานครั้งนี้นะ เพราะว่า เอ่อ จะมีอาการอาจารย์จตุพลด้วยนะครับ มาทอล์กโชว์ แล้วก็ มีน้องต้นข้าวก็ขึ้นร้องเพลงก่อนเนาะนะครับ ช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเกือบเกือบ เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกานะนะครับ น้องก็ขึ้นร้องไป เกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ หรือชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละนะครับ น้องก็ อ่า จบจากที่นั่นนะนะครับ น้องก็เดินทางต่อไปที่ห้างโรบินสันนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีก็เรียกว่าไม่ไกลกันมากนะ อยู่ห่างกันน่าจะ ไม่ไกลมากนะนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็ ขึ้นช่วงไอ้สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะนะ เพราะว่ามีการเลทแน่นอนน้องเดินทาง เอ่อ เหมือนจะไปไม่ทันตามเวลาที่ สิบแปดนาฬิกานะนะครับ น้องไปถึงก็ขึ้นร้องเพลงเลยทันทีนะ เพราะว่า เอ่อ มันก็เลทมานิดนึงนะนะครับ พิธีกรก็พูดคุยรออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็น อ่าเป็นลานซึ่งไม่กว้างมากนักนะนะครับก็เป็นลานโปรโมท โปรโมทสินค้าหรืออะไรสักอย่างนะอยู่ช่วง เอ่อชั้นชั้นแรกนะนะครับก็หน้าทางเข้านะเป็นเอ่อห้างโรบินสันนะนะครับอยู่ติดติดกับบันไดเลื่อนนะนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาเอ่อให้กำลังใจน้องเยอะเหมือนเดิมนะนะครับไม่ว่าน้องจะ เอ่อไปแสดงที่ไหนนะครับก็เรียกได้ว่าก็อบอุ่นเลยทีเดียวนะนะครับก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอ่อตามดูในไลฟ์สดก็เยอะแยะเลยนะนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นหลักหมื่นเลยกันทีเดียวนะเพราะว่า หลายๆคนก็คงจะคิดถึงเสียงน้องนะครับเสียงเพราะๆของน้องซึ่งเมื่อวานน้องก็ร้อง เอ่อเพลง เรียกได้ว่าเยอะมากๆเพราะว่ามีตั้งสามงานนะนะครับแต่งานที่สองนี้ก็เอ่อน้องก็ร้องไป แอดก็ไม่ได้นับนะนะครับก็ถือว่าเยอะนะนะครับ แต่ว่าที่โรบินสันก็เรียกว่าเหมือนเป็นถิ่นของน้องอยู่แล้วนะน้องก็อ่าอยู่ไม่ไกลจาก เอ่อที่ห้างตรงนี้มากนักนะตามที่น้องพูดนะนะครับน้องบอกว่าน้องอยู่ไม่ได้ไกลจากที่นี่นะครับก็เรียกว่าน้องก็มาเดินห้างโรบินสันบ่อยอยู่แล้วนะครับก็เหมือนจะเคยมาร้องเพลงอยู่ที่นี่หลายครั้งแล้วนะสำหรับ เอ่อห้างโรบินสันนะมันนะครับ ตั้งแต่สมัยน้องเด็กๆเนาะเคยประกวดหรืออะไรต่างๆที่มี การจัด งานอะไรต่างๆอยู่ที่นี่น้องเคยมาร้องหลายทีแล้วนะในช่วงที่น้องยังไม่มีชื่อเสียงนะนะครับถ้าใครเคยเอ่อเห็นภาพเก่าๆเนาะภาพตอนเด็กๆที่น้อง เอ่อร้องเพลงก็จะมี เอ่อที่ห้างโรบินสันก็ปรากฏเช่นกันเนาะที่น้องเคย มาร้องเพลงในช่วงเด็กๆนะนะครับ ก็จบไปเนาะที่ห้างโรบินสันแล้วก็น้องก็ไปต่อ นะครับ อีกงานหนึ่งนะครับ น่าจะขึ้นช่วงสองทุ่มนะหรือทุ่มกว่าๆแอดก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เออมันเป็นงานปิดนะนะครับแต่ก็มีช่องหนึ่งนะครับก็มีการไลฟ์สดเนาะนะครับแอดก็ได้นั่งดูนะสำหรับเมื่อวาน นะครับ ก็เป็นงานปิดนะมีอยู่ช่องหนึ่งที่เขาถ่ายนะนะครับ เห็นว่าน้องเอ่อเป็นเหมือนเป็นเจ้าภาพเชิญนะครับไป เอ่อรู้สึกจะเป็นวันเกิดนะของเจ้าภาพนะนะครับก็เชิญน้องไปร้อง เพลงเนาะเป็นแขกรับเชิญนั่นแหละเป็นแขกพิเศษนะนะครับ น้องก็ไปร้องเพลงนะครับแล้วก็ได้อวยพรให้กับเจ้าภาพนะครับอะไรต่างๆนะนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับก็ผ่านไปเนาะนะครับก็น้องสรุปคือน้องมีงานแสดงถึงสามงานซึ่งน้องก็เอาอยู่นะครับซึ่งน้องก็เก่งมากๆเนาะเอาอยู่ทั้งสามเวทีเลยนะครับแล้วก็มาต่อกันที่โพสต์ของน้องนะครับหลังจบการแสดงดังนี้นะนะครับ หนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพทั้งสามงาน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวเมืองกาญบ้านเรา ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้เคียง และที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูถึงหน้าเวที ทุกๆเวทีกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ ขอขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี แฟนเพลงทั่วประเทศไทยและในหลายๆประเทศที่ได้ติดตาม support หนูทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ แฮชแท็กต้นข้าวสุปรียานะครับ น้องก็จะมาโพสต์ขอบคุณนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และเจ้าภาพแบบนี้ทุกครั้งและ ที่มีงานนะ อะไรประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็มาอัปเดตตารางงานของน้องต้นข้าวนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า สองห้าหกแปด ยี่สิบสอง นาฬิกา งานบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ และปิดทอง รูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อหยัด ณ วัดท่ากระบือ ตำบลท่าบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร แฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แฮชแท็กแล้วพบกันนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักของหนูนะครับ ก็สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สะดวกนะ ท่านใดสะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับ ที่วัดท่ากระบือนะครับ ตำบลบางยาง กระทุ่มแบน สมุทรสาครนะครับ ก็เรียกได้ว่า น้องก็มีงานนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นงานใหญ่นะครับ ตามที่ภาพปรากฏก่อนหน้านี้ก็มีเอ่อรู้สึกว่าจะมีศิลปินท่านหนึ่งก็แล้วกันนะ ที่เรียกได้ว่ามีไปแสดง แล้วก็มีโอ้โหคนดูเยอะแยะเลยสำหรับที่นี่นะนะครับ และก็ต้องมารอลุ้นว่าน้องต้นข้าวไปแสดงคืนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนจะมีศิลปินอีกท่านหนึ่งนะเอ่อขึ้นร้องพร้อมน้องต้นข้าวนะเอ่อถ้าจำไม่ผิดก็เป็นเอ่อไรอันกาดบัณฑิตนะนะครับ ก็เป็นเอ่อเรียกได้ว่าฉายาลูกชายแห่งชาติอีกคนหนึ่งนะนะครับ ก็น่าจะได้ขึ้นเวทีเดียวกัน แล้วก็วันเดียวกันด้วยนะ แต่ว่ารู้สึกจะขึ้นก่อนน้องต้นข้าวนะ น้องต้นข้าวน่าจะขึ้นที่หลังนะนะครับ ก็รู้สึกจะเป็นเวทีสอนสุพรรณโชว์หรือเปล่า อันนี้แอดก็ไม่ขอยืนยันละกัน ยังไงก็ต้องลุ้นติดตามกันอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือน เก้า สองห้าหกแปด นี้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ